โอ้ก็สับเลยใหญ่ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปากทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมณพลนะครับ จากค่ายพลลัวนะครับ ก็ตรงนี้เป็นเวิ้งสุดบึงพอดีนะครับ ก็มาเดินตกปลาในบึงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็แรงๆหน่อยนะครับ ก็ คิดว่า เดี๋ยวล้อตีแถวเนี้ยเดินตีล้อตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีเรือชาวบ้านอะไรเขาทำการประมงอะไรทั่วไปนะครับเยอะแยะไปหมดนะผมก็คิดว่าต้องมีปลาช่อนอยู่แล้วนะครับ ในบึงแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาใช้เป็น กบยางเรเดียนใบหลิว2แฉกแดกยับ นี่นะครับ บอกเลยตัวนี้สีส้ม สุดจริงนะครับ ก็ คิดว่ายังไงจะได้ตัวแน่นอนให้นานาได้รับชม แต่ว่าจะได้ตัวเล็กตัวใหญ่หรือได้แค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันในบึงนี้นะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ คันที่ผมนำมาใช้ก็เป็นคัน ไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์ 10-20 ความยาว6ฟุต9เหมือนเดิมใช้มาตลอดนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะทำผลงานได้กี่แต้มกับที่นี่ไป น่าจะมีตัวมันมีบัวตรงนี้ด้วย เนี่ยมองหมายง่ายๆครับ ส่วนมากปลาช่อนจะแอบบัวเนี่ย อากาศแบบนี้นะ จะหลบบัวอยู่เนี่ยตามมุมเนี้ย ผมคิดว่ามีตัวแน่ๆ ไม่เกิน5ไม้หรอก มันอาจจะหลบอยู่ในป่าอะไรเงี้ย ย้ำให้มันออกมา ลุ้นดูว่าจะโดนไหม สุดท้ายก็ไม่โดน แต่มันก็ตายไม้นี่แหละ
ตึบ นี่ <laughs> เดี๋ยวเงียนมองก่อน
นี่ ทำเป็นเมิน อย่าเผลอนะ ไส้แตกแล้วบอกก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นแน่นั่นแน่
หลบลมก่อนไงร้อน
ผลจะมาอีกแล้ว บอกแล้วอย่าเผลอนะไส้แตกนะ อย่าเผลอบอกแล้วนั่นไง อุ้ยไม่ธรรมดา ใส่ได้อยู่เอาหัวโตซะงั้น บอกแล้วให้กินเยอะๆ ถ้าแต่กัดเหยื่อ 2-3 รอบไม่โดนก็รู้แล้วแหละ ว่าสมควรหัวโต <laughs> เรดาร์ไม่ค่อยดี นี่ กบยางเรเดียนโอ้โหติดทั้งบนทั้งล่างทั้งหมดเลย นี่กบยางเรเดียนนะครับลงคอ ใบหลิว2แฉกแดกยับเอาเลยครับ เคลียร์มาเดียว
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
กัดโล่งๆไง ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
โอ้ก็สับเลยใหญ่ด้วยโดนอีกต่างหาก
ไม่ตูมด้วยอะใช้ดูดเอา
อือหือ ขึ้นมา
เห็นออกมาแบบนั้นมันต้องตายอะ
โอ้โหแบบ เอาเรื่อง ของ ใจด้วย กบยางเรเดียน
มันใหญ่กินใหญ่
ใบหลิว2แฉกแดกยับ อาการก็คืออะไรนะ กำลังจะกินน้ำ <laughs> กัดลูกปลาโชว์จัดสิครับ โอ้โหเนี่ยพอมันดิ้นแล้วมือไปโดนตรงเนี้ยปุ๊บมันจะกระง้างไง นี่ ไม่ต้องง้าง คีบแล้วยาวๆเลยทีนี้ นี่ดิ้นไปแค่นั่นเห็นปะ นี่ โอ้โห โดนครับ เต็มเต็ม นี่เรเดียนใบหลิว2แฉกแดกยับตัวนี้เป็น 3.5 เซนใบเคาะนะครับไซส์ปลาสวยๆเลยนะครับโหดมากโอเคฝากด้วยครับกบยางเรเดียนใบหลิว2แฉกแดกยับ เห็นไหมผมเห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วมันตามมาใช่ไหม ไม่ธรรมดาด้วยโอ้โหไซ ลงคอครับ กบยางเรเดียน ซ่ากับใครไม่ซ่าซ่ากับเรเดียน ใบหลิวสองแฉกแดกยับ แดกยับไหมโอม
อืม
ยับเลย
ยับ
ลงคอโอ้ยเรียบร้อยมือแตก จับหางโชว์หน่อยนี่เห็นเยอะไหม
เห็นอยู่นิดหน่อย
มันลงคอเกินไปนะ นี่เลือดสาด เอาด้วยครับ เรเดียนใบหลิวสองแฉก แดกยับ เฮ้ยมีตัวเว้ย ไม่ตัวเล็ก โดนตัวเล็กเฉยเลย กบยางเรเดียน สีม่วงตัวนี้ใบหลิวสองแฉกแดกยับนี่ตากล้องดูเหยื่อ เห็นปะสวยไหม
แจ่ม
เหยื่อยังสวยเอาเลยครับ โอ้ยเนี่ยใหญ่อะ ส่งลงคอไปเลย กบยางเรเดียน ใบหลิวสองแฉกแดกยับ โอ้ยเอ็นบาดมือ ไอช็อกบาดมือ โอ้ สุดยอดลมมาแล้ว นี่ครับลงคอไปเลยนะครับ ตากล้องเห็นไหมเหยื่อ เป็นกบยางเรเดียลนะครับใบหลิว 2 แฉกแดกยับตัวนี้ 3.5 เซนนะโอเคเอาเลยครับกบยางเรเดียล